สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาแชร์ไอเดียเคาน์เตอร์เตางานหินขัดกันค่ะเป็นเคาน์เตอร์เตาที่ใช้งานง่ายมากยืนทํากับข้าวสบายไม่ต้องก้มให้เมื่อพร้อเป็นเคาน์เตอร์เตาไซส์มาตรฐานรุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบไซส์ใหญ่แก๊สซองหัวสีแดงค่ะชอบรุ่นนี้มากเพราะวางหม้อเบอร์เล็กถึงหม้อเบอร์45ได้สามารถวางหม้อใหญ่และกระทะใหญ่ตั้งคู่กันแบบนี้ได้เลยและสามารถเปิดใช้งานพร้อมกันทีเดียว2เตาได้ไม่เกิดอันตรายด้านบนผนังยังมีพื้นที่วางเครื่องปรุง10บถึงยว่าใครสั่งซื้อนค่ะเพพราะมีื้นที่ วางของเยอะมากรุ่นนี้ทางร้านจะมีให้เลือก5สีค่ะมีสีแดงเทาเขียวขาวและดำสำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาทรงสวยและราคาสบายกระเป๋าแบบนี้มาที่นี่ร้านเตาอังโลจีนโบราณราชบุรีภายในร้านยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า60แบบมีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนและมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียวและซองหลุมให้เลือกด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไป ขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะสินค้าดีและบริการดีแบบนี้มาที่ร้านเตาอังโลจีนโบราณราชบุรีค่ะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ